สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม เอาละครับ เมื่อกี้แมงวี่ได้ไปในตลาดนะครับ ก็ ไปซื้อไก่กับข้าวนะครับ มาให้แม่นะครับ ซื้อไก่มาตัวหนึ่งซื้อหมูเนื้อมาครึ่งโล นะครับ จะมอมหิวไก่นะครับ เดี๋ยวจัดให้ นะครับ นะมอมจะกินไก่นะทุกคน นะเดี๋ยวจัดให้ รอสักครู่ อืม ยืนยืนสองขา ผมจะป้อนเป็นชิ้นๆนะครับ อืม จะมองตัวเมียเอาข้าไปให้ไม้หนึ่งไปข้าไปโน้น ค่อยๆกินมอม อืม ข้าไป อ่าข้าไปเร็ว เออ ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาตรงป่า นะครับ แล้วก็จะมาดายหญ้าต่อ หลังจากให้ไก่เจ้ามอมกินแล้วนะครับ ซึ่งจุดบริเวณตรงนี้ก็คือตรงต้นผักหวาน นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดายไปนะมันรกนะครับ คือมันก็ยังเปียกๆอยู่นะทุกคนนะ ยังเปียกอยู่นะครับ ตรงนี้การได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเปียก ตรงนี้เคยได้แล้วครั้งหนึ่งนี่ครับ ผมกองเอาไว้นะ ช่วงที่ก่อนจะไปตามลิเกยาวๆนะครับ คราวนี้ฝนมันตกเยอะ มันก็เลยชุ่มเลย คือผมจำเป็นต้องได้ต่อครับ เพราะว่าเรารอไม่ได้แล้ว เดี๋ยว มันสิ้นเดือนนะผมก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับ ถ้ามันพอได้ได้เราก็ได้ ถ้าฝนมันตกเยอะมากๆก็รอให้ฝนหยุดก่อน อันนี้ผมรอครึ่งวันเลยนะ ให้ แดดมันส่องดินให้มัน ให้ดินอ่ะ มันซึมเข้าไปใน ให้น้ำมันซึมไปในดินก่อน ตรงไหนหญ้าเยอะมันก็ซึมน้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันล่ม นี่นะครับ ตรงนี้มันเป็นทางเดินเข้าไปตรงในนาเนาะ จำเป็นที่จะต้องเอ่อได้นะทุกคนนะนะครับ น้ำฝนมันทำให้พืชทุกชนิดงามมากๆ ตรงนี้ต้องระวังดีๆ ตำแยเยอะ ต้นตำแยเป็นหญ้าชนิดที่คันนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าดินแห้งนะ มันจะได้ง่ายมาก แต่ว่ามันแห้งไม่ได้ ฝนเติมทุกวันเลยทุกคน มันจะแห้งยังไงครับ ฝนเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกอ่ะ มาเติมทุกวันเลย มันไม่มีแห้งนะครับ ชุ่มอยู่ตลอด เนี่ยถ้าผมได้แล้วเออแดดมันส่องมันก็ยังพอแห้งนะครับ อย่างน้อยวันนี้ได้ตรงทางก็ยังดี เศษหญ้าเศษดินที่ผมกองไว้เป็นเป็นปุ๋ยหมดแล้วเป็นดินไปหมดแล้ว เดือนเดียวก็หายแล้วครับทุกคน เนี่ยไส้เดือนเยอะเลย ตรงไหนที่ดินกองกองไว้ดินมันจะร่วนซุยนะครับ โอ้ไส้เดือนตัวใหญ่มาก คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะผมว่าตกนะ ตกทุกวันนะครับทุกคนฝนอะไรไม่รู้ ตกได้ตกดี ตรงนี้ เราได้ประจำอะหญ้ามันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ เวลาผมไม่อยู่แม่เขาเดินเข้ามาในป่าไปในนา จะได้ปลอดภัยนะ เดี๋ยวนี้จะจัดให้โล่งนะตรงนี้นะครับทุกคน เราก็ได้ช่วงทางให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวแมงกะบี้คาดกองก่อนนะครับ คาดกรอง เดี๋ยวดินกองนี้ก็จะขุดไปโถมตรงที่มันเป็นหลุม มันจะมีช่วงหลุมยุบอยู่นะทุกคนนะ หลุมมันยุบตัวนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอ่ะถ้าผมดายครั้งเดียวนี่ก็เอี่ยมไปตลอดต้องหลายเดือนนะ หน้าฝนเนี่ยมันดายบ่อย ดินเปียกคาดยากนะครับ จริงๆเรากองไว้อย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นปุ๋ยเลยนะฮะ เราไส้เดือนชอบมาอยู่ เพราะถ้าผมตามถ่ายลิเกมันก็ตามถ่ายยาวอยู่นะครับทุกคน ผมคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่อาทิตย์หนึ่งที่บ้าน น่าจะเคลียร์ทางให้โล่งไปถึงนาแล้วก็ บริเวณหน้าบ้านก็ไม่มีหญ้านะครับ จริงๆเราไปทำศาลปู่ตาด้วยนะแต่ว่า เอาที่บ้านก่อนครับ ที่บ้านยังรกอยู่มาก อันนี้เหมือนเราพรวนดิน <laughs> พรวนดินเลยนะ ก็เสร็จจากคลิปนี้ก็จะเป็นไลฟ์นะครับทุกคนนะ ไลฟ์ยาวๆไปนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปนี้ออกมา ก็เป็นคลิปที่สามนะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ถ่ายลิเก เราก็ต้องมีคลิปนะทุกคน อย่างน้อยหลักร้อยหลักพันหน่อยๆก็ยังได้เหรียญนะครับ ดีกว่าไม่ทำคลิปเลยหรือแค่วันละคลิปมันน้อยไป พอทำโล่งสะอาดมันก็น่าอยู่แล้วครับจุดบริเวณแล้วนะ ตรงนี้เป็นที่ของอานะครับ เป็นญาติพี่น้องแหละญาติทางพ่อแหละ อันนี้เราแค่ ดาหญ้าอย่างเดียวครับเราไม่ได้ทำอะไร ทำให้มันเอี่ยมเฉยๆครับ ก็คือเราก็อาศัยป่าด้วย แล้วก็ช่วยดูแลพื้นที่ให้ ตรงจุดที่เราอยู่ตรงบ้านนะครับ ป่ามันไม่รกอ่ะมันจะน่าอยู่ถ้าป่ารกมากๆอ่ะมันไม่น่าอยู่มันครึ้มนะทุกคน ถ้าตัดแต่งดีๆต้นไม้ พื้นที่ดีๆมันจะน่าอยู่ เนี่ยกว่าผมจะ ตัดแต่งให้มันเอี่ยมขนาดนี้ได้ก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะครับ ก็เหนื่อยมาเยอะนะครับ ตัดแต่งเสร็จก็ต้องคอยมาดาหญ้านะครับเพราะว่า หญ้ามันจะขึ้นตลอด เดี๋ยวถ้าผมดาหน้าแล้งนะหน้าหนาวอ่ะถ้าฝนไม่ตกนะ ดาหญ้าไม่ค่อยขึ้นแล้ว ตอนนี้ผมจะเร่งดาหญ้านะทุกคนนะ จะได้เตรียมตัวไปถ่ายลิเกนะครับ ดินเปียกคาดยากมาก เนี่ยถ้าคืนนี้ฝนมันยังตกอีกก็ต้องต้องเปียกทุกๆวันนะทุกคนเนี่ย ก็จะชุ่มอย่างนี้ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ